ค่ะเขาเลิกเป็น
เฮ้ยเฮ้ยระวังเด็กแก้ว
เราเห็นแล้วอย่าให้เห็นหิ้งพระอย่าให้เห็นหิ้งพระ
มืดว่ะ
อย่าเพิ่งอย่าอย่าให้เป็นหน้ามะม่วงเลยมา อย่าให้เห็นหิ้งได้ไหม
พูดเลย
มาแบบสวัสดีกันนะ พี่พูดได้หนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็คืออ่าเมื่อก่อนนิดนึง
เอาเอาแบบเอาแบบเร็วเรียลิตี้ดิ
โอเค
ไม่เฟกดิ
ก็พูดจะพูดนิดนึงไง
เอาพูดเอาพูดแบบธรรมดาเวลาคุยกันอะ
เพื่อนมาก็คือว่า เราอะนั่งแบบพี่อาสอน พี่อาสัญญาเล่นกีตาร์ไฟฟ้าอยู่ทีนี้ก็นั่งกินหม่าล่ากันแล้วนั่งกินน้ำกันทีนี้พี่อานึกว่าเราลองทำ challenge ไม่ทะเลาะกันหนึ่งอาทิตย์ดีไหมแล้วพี่อาก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งเดือนเฉยเลยค่ะทุกคนพี่อาก็เลยพูดว่าเออถ้าอย่างนั้นอะเอาจนถึงวันเกิดของพี่โนอาเลย
อืม
หรือถ้ามันถ้าทำได้
เอาระหว่างกลาง
อ่ะ
ระหว่างกลางวันเกิด
ทำไม่ถึงวันที่หกมีนาคมค่ะโอเคซึ่งไม่รู้จะทำได้ไหมก็
ถ้าใครถ้าเรานี่ก่อนถ้าใครโมโหอ่ะ อืม ให้กดถ่ายคลิปทันทีเลยแล้วก็ลง
อ่ะแล้วก็ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าห้ามพิมพ์ในแชทหรืออะไรเลยที่หยาบๆเช่นแบบอะไรนั่งหนาไม่เอาเลยแต่ถ้าแบบเออดิอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราคุยแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบ เออโอเคค่ะประมาณนี้รอดูจะถ่ายคลิปชมว่าให้แบบเหมือนกับแบบ
เพียววิวเพียววิวเออ
พอผ่านวันหนึ่งเราก็จะบอกว่าเออวันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคน
แต่มีแบบนี้ทุกวันเลย